นี่เป็นถ้ำดงคสิริ เป็นที่บำเพ็ญทุกรกิริยาของเจ้าชาย ของพระโพธิสัตว์ ได้มาบำเพ็ญภาวนาที่ถ้ำดงคสิริแห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญที่เราทั้งหลายควรที่จะมาบูชาสักการะ มาเห็นพุทธะที่พระองค์ได้ทรมานร่างกาย จนพระวรกายซูบผอม เหลือแต่กระดูก พระองค์ก็ได้ทำความเพียรอย่างมากมาย หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์จึงบอกว่าอัตตกิลมถานุโยค การทรมานร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำ ที่พระองค์ทำทุกอย่างแล้ว ก็เป็นตัวอย่าง ก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเดินตามมรรคมีองค์แปด ก็จะทำให้เป็นผู้ที่ได้รับส่วนบุญส่วน หรือว่าได้รับผลดังที่เราปรารถนา ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามทางสายกลาง โดยมีชีวิตที่สุดโต่ง ก็จะทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะสำเร็จผลได้ ฉะนั้นการไม่สุดโต่งมากนัก ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาสติ สัมมาสมาธิ เมื่อเราปฏิบัติตามมรรคนี้ก็จะทำให้เรานั้นได้บรรลุเป้าหมาย อันนี้สัจจะในส่วนที่เราได้มาเห็นในสถานที่ที่พระองค์ได้บำเพ็ญทุกรกิริยา ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ได้เข้าใจในส่วนที่การทำสุดโต่ง อะไรที่มันสุดโต่งก็ไม่สามารถที่จะบรรลุได้ ฉะนั้นทำพอประมาณหรือว่าทำให้มีสติ มีสติเป็นฐานในการที่เราจะได้เดินทางตามสายกลาง เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่สุดโต่ง เมื่อความไม่สุดโต่ง เราก็จะได้พบเหมือนดังพระองค์นั้นได้เห็นอุปมาสามข้อว่า สมณพราหมณ์ที่ออกบวชแล้วแต่ก็ยังมีราคะมีกิเลสอยู่ก็เหมือนกับไม้ที่มียางแล้วก็แช่ด้วยน้ำก็ไม่สามารถที่จะเอามาสีไฟได้ ส่วนที่สองคือสมณพราหมณ์ที่ออกบวชแล้วแต่ก็ยังมีจิตที่หมกมุ่นอยู่ในกิเลสกามอยู่ก็เหมือนกับไม้ที่อยู่บนบกก็จะไม่สามารถเอามาสีไฟได้ ส่วนอย่างที่สามคือเหมือนสมณพราหมณ์ที่ออกบวชแล้ว แล้วก็อยู่ห่างไกลจากกิเลสราคะทั้งหลาย ก็เหมือนกับไม้ที่วางบนบกก็มันแห้ง ก็สามารถที่จะนำมาสีไฟได้ อันนั้นนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่พระองค์ได้เห็น จากนั้นพระองค์ก็ได้กลับมาเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไม่พอใจจึงได้ไปที่เมืองพาราณสี องค์ก็ได้บำเพ็ญเพียรเสวยพระกยาหาร พอมีร่างกายที่สมบูรณ์ขึ้นมาก็ได้เดินทางไปที่ต้นอชปาลนิโครธ นางสุชาดาก็มาถ่ายถวายข้าวมธุปายาส หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้เดินทางไปดอยถาด จากดอยถาดก็ไปนั่งที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ปูหญ้ากุสะแปดกำ แล้วก็ได้อธิษฐานนั่งว่าจะไม่ลุกไปที่ใด จนองค์นั้นได้เห็นตัวเองคือ ยามที่หนึ่งตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 ทุ่ม ยามสอง 4 ทุ่มถึงตี 2 ยามสามตั้งแต่ตี 2 ถึง 6 โมงเช้า ยามหนึ่งนั้นพระองค์เห็นตัวเองคือปุพเพสานุสติญาณ ยามที่สองคือจุตูปปาตญาณ เห็นบุคคลอื่น เห็นการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลาย ยามที่สามคืออาสวักขยญาณ พระองค์จึงได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสวยมุตอยู่ที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หรือว่ารัตนบัลลังก์เจดีย์ สัปดาห์ที่สองที่อนิมิตเจดีย์ สัปดาห์ที่สามที่รัตนจุมพลเจดีย์ สัปดาห์ที่สี่ที่คละเจดีย์ สัปดาห์ที่ห้าที่ต้นอชปาลนิโครธ สัปดาห์ที่หกที่สระมุจลิน สัปดาห์ที่เจ็ดอยู่ที่ราชายตนะ จากนั้นพระองค์ก็ได้มาที่ต้นอชปาลนิโครธอีกครั้งหนึ่ง ก็พิจารณาดูบุคคลใดที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ พระองค์จึงได้เห็นอัญญาโกณฑัญญะที่หนีไปที่เมืองภาสี พระองค์จึงได้เดินทางไปภาสี แล้วก็แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จนทำให้อัญญาโกณฑัญญะได้รู้แจ้งเห็นจริง ได้ขอบวชเป็นพระสงฆ์แห่งแรก อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ท่านก็ขอยุติเพียงเท่านี้